สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมได้นำเอาสาระความรู้ในเรื่องของการตรวจสอบทางด้านการเงิน การบัญชี การพัสดุของท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ 2564 มาพูดคุยกันนะครับ ซึ่งเป็นการตรวจสอบการปฏิบัติงานของยกตัวอย่างเช่น อบต.หรือเทศบาลนะครับ โดยกองตรวจสอบระบบการเงินและบัญชีท้องถิ่นเนี่ยได้นำมาเผยแพร่ในการปฏิบัติงานที่ไม่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายนะครับ ในคลิปนี้เป็นเรื่องของการบัญชีนะครับ ด้านการจัดทำบัญชีในข้อ 23 เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดทำบัญชีและรายงานการเงินนะครับ ข้อบกพร่องที่ตรวจพบเนี่ย 1 ก็คือจัดทำรายงานการเงินณวันสิ้นเดือนไม่เป็นปัจจุบัน 2. ผลรวมบัญชีเงินฝากธนาคาร ในรายงานรับจ่ายเงินไม่ถูกต้องตรงกับงบทดลอง และรายงานสถานะการเงินประจำวัน 3. บัญชีแยกประเภทค่าใช้จ่ายแสดงรายการบัญชีไม่ถูกต้อง 4. มีเงินรับฝากอื่น ระยะสั้น เงินเหลือจ่ายรอคืนจังหวัด เงินรับฝากรอคืนแผ่นดินยังไม่ได้ส่งคืนให้สำนักงานท้องถิ่นจังหวัด เพื่อให้นำส่งเป็นรายได้แผ่นดิน 5. บันทึกบัญชีกองทุนหลักประกันสุขภาพ รวมกับบัญชีของท้องถิ่น โดยไม่ได้แยกการจัดทำบัญชีออกจากรายการบัญชีของท้องถิ่น 6. ไม่ได้จัดทำใบผ่านรายการรายการรับ ใบผ่านรายการตั้งหนี้ ใบผ่านรายการจ่าย ประกอบการบันทึกรายการบัญชี 7. บันทึกใบผ่านรายการตั้งหนี้ไม่ถูกต้อง เช่น 1. เบิกจ่ายเงินอุดหนุนอาหารกลางวันให้กับโรงเรียนในสังกัดสพฐ แต่บันทึกบัญชีเป็นค่าใช้จ่ายอุดหนุนเพื่อโภชนาการ 2. เบิกเงินสมทบกองทุนหลักประกันสุขภาพ แต่บันทึกเป็นค่าใช้จ่ายอุดหนุนเพื่อการดำเนินการอื่น 3. เบิกจ่ายค่าพาหนะในการเดินทางในต่างประเทศ แต่บันทึกบัญชีเป็นค่าใช้จ่ายในการไปราชการต่างประเทศ 4. เบิกจ่ายเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาบุตร แต่บันทึกบัญชีเป็นเงินช่วยเหลือบุตรนะครับ อันนี้ในเรื่องของบันทึกใบผ่านรายการตั้งหนี้ไม่ถูกต้องนะครับ 8. กรณีจัดเก็บค่าน้ำประปาและค่าขยะมูลฝอยได้ไม่ครบถ้วน ไม่ได้ตั้งลูกหนี้สินค้าและบริการประจำเดือนณวันสิ้นเดือน 9. ปรับปรุงเงินรับฝากประกันสัญญาที่ครบกำหนดเกิน 1 ปี เป็นเงินประกันสัญญาระยะสั้น 10. จัดทำใบผ่านรายการจ่ายในวันที่มีการอนุมัติรายการ รายงานการจัดทำเช็ค ใบถอนซึ่งไม่ใช่วันที่จ่ายเงินให้กับเจ้าหนี้ผู้มีสิทธิ์รับเงิน 11 จัดทำและเสนอรายงานการเงินณวันสิ้นเดือนด้วยระบบมือต่อผู้บริหารท้องถิ่น 12 ไม่ได้จัดส่งรายงานรับจ่ายเงินและงบทดลองให้นายอำเภอ 13 งบทดลองและ รายการบัญชีผิดดุล งบทดลองแสดงรายการบัญชีผิดดุลนะครับ 14 งบทดลองแสดงเงินขาดบัญชีเกินบัญชี 15 ไม่ได้ปรับปรุงบัญชีเงินรับฝากประกันสัญญาระยะยาวที่ครบกำหนดจ่ายคืนเป็นบัญชีเงินฝากประกันสัญญาระยะสั้นทำให้แสดงรายการบัญชีติดลบ 16 ผลรวมรายละเอียดลูกหนี้ภาษีค้างชำระไม่ตรงกับยอดเงินคงเหลือในงบทดลองนี่เป็นข้อบกพร่องข้อตรวจพบที่เขาตรวจพบนะครับ ทีนี้ในระเบียบกฎหมายหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะครับ 1ก็คือในระเบียบการเงิน ข้อ70ข้อ98เนี่ยให้ท้องถิ่นจัดทำบัญชีและทะเบียนรายรับรายจ่ายรวมทั้งสรรพบัญชีหรือทะเบียนอื่นใดตามที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกำหนด ข้อ 99 ให้หัวหน้าหน่วยงานคลังจัดทำรายงานแสดงรายรับรายจ่ายงบทดลองเป็นรายเดือน เสนอปลัด ท้องถิ่นเพื่อเสนอผู้บริหารเพื่อทราบในฐานะหัวหน้าผู้บังคับบัญชาและส่งสำเนาให้ผู้ว่าสำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลให้ส่งให้นายอำเภอนะครับ ข้อ 105 ให้ท้องถิ่นจัดทำบัญชีโดยระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ของท้องถิ่น ELAS ซึ่งอย่างน้อยประกอบด้วยระบบการทำงาน4ระบบนะครับนี่ในตามระเบียบการเงินนะครับ ในข้อ 105 ของระเบียบในข้อ2เนี่ย หนังสือกระทรวงมหาดไทยที่ว5912ลงวันที่12ตุลาคม61เรื่องการยกเลิกการจัดทำบัญชีด้วยมือของท้องถิ่น ข้อ 1การดำเนินการของท้องถิ่น 1.2 ตั้งแต่ปีงบประมาณ63เป็นต้นไปนะครับให้ท้องถิ่น ที่เหลือทุกแห่งยกเลิกการจัดทำบัญชีด้วยมือนะครับ 3. หนังสือกรม ส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่ว2608ลงวันที่28สิงหาคม63เรื่องซักซ้อมแนวทางปฏิบัติในการบันทึกบัญชีของท้องถิ่นรวมถึงแนวทางการบันทึกบัญชีของท้องถิ่น กำหนดสิ่งที่ส่งมาด้วย 1. คู่มือการบันทึกบัญชีระบบบัญชี ELAS ผัง2ผังบัญชีมาตรฐานที่ใช้ในระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ ELAS 3. เปรียบเทียบผังบัญชีเดิมและผังบัญชีใหม่ 4. กระบวนการบันทึกบัญชีรายงานการเงิน และการตรวจสอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และแนวทางการบันทึกบัญชีตามที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกำหนดนะครับ นี้เป็นข้อตรวจพบข้อบกพร่องในเรื่องของการจัดทำบัญชีและรายงานการเงินนั่นเองนะครับ